ยันต์คู่ชีวิต หรือยันอสิสันติ หรือยันพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธ เป็นยันที่มีพุทธคุณป้องกันศาสตราวุธทั้งปวง เป็นยันหนึ่งในตำราพิชัยสงครามที่ระบุไว้ว่าเป็นยันชั้นสูง มีฤทธิ์อิทธิอำนาจ ผูกยันดวงพิชัยสงครามซ่อนพระพุทธเจ้าห้ามอาวุธเทินบนยันดวงแก้วพระไตรภพ หนุนดวงหนุนค้ำโชคชะตาชีวิตมิให้ตกต่ำ คู่ชีวิตของคนหนึ่งคน อานุภาพคงกระพันชาตรีระงับเพศภัยหรือมหาระงับ นำความเจริญสู่ตนเองสู่ครอบครัวชีวิตดีด้วยบุญกุศลหนุนนำพร้อมสับปลอดภัยก้าวหน้าห่างไกลจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง ยันต์คู่ชีวิตจึงเป็นเครื่องรางคู่กายโบราณอาจารย์ท่านสร้างชักยันให้ขลังปลุกอักขระเมตตาโชคลาภกันภัยกันไฟกันฟ้ากันคุณไสยมนต์ดำยกจิตยกใจ ยกดวงยกชะตา ยันต์คู่ชีวิต นับเป็นยันที่มีความนิยมสูงสำหรับการสักยันต์บนร่างกาย นอกเหนือจากการสักยันต์แล้วยังมีการสร้างในรูปแบบเครื่องรางของขลังเช่นตะกรุด วิธีการเขียนยันต์คู่ชีวิต ลากเส้นยันต์ภาวนาสูตร ยันตังอุปัชชติ ยันตังสันตังวิกรึงคะเรอิทธิฤทธิ ลงกระดูกยันต์ภาวนาสูตร อัตถิยันตังอุปชติ อิทธิยันตังสันตังวิกรึงคะเรอิทธิฤทธิ ลงอักขระในยันภาวนาสูตร อักขระยันตัง อุปัชชติ อักขระยันตังสันตังวิกลึงคะเร อิทธิฤทธิ ขมวดมุมยันภาวนาสูตร พรัมภักสมะเหสุรังยันตังสันตังวิกรึงคะเร อิทธิฤทธิ ลงเสียนพระภาวนาสูตร ศีสะพุทธาปณชายะเต ลงองค์พระภาวนาสูตร องคะพุทธาปณชายะเต ลงบาทพระภาวนาสูตร ปาทะพุทธาปณชายะเต ลงอักขระในองค์พระภาวนาสูตร อักขระยันตังอุปัชชติ อักขระยันตัง สันตังวิกรึงคะเรอิทธิฤทธิ ลงอักขระใต้ฐานองค์พระภาวนาสูตร อักขระยันตังอุปัชชติ อักขระยันตังสันตังวิกรึงคะเลอิทธิฤทธิ ลงอุองค์การขนาบองค์พระภาวนาสูตร อุองค์การเสวราชิโน อุกาโรโหติสัมภโว ชักอุณาโลมภาวนาสูตร อุณาโลมาปะนะชายะเต ขึ้นหยักเก้าหยักภาวนาสูตรอสังวิสุโลปุสะภุพะ ชักเส้นตรงขึ้นภาวนาสูตร สัตถุโนพุทโธ ลงอักขระรอบยันภาวนาสูตร อักขระยันตังอุปัชชติ อักขระยันตังสันตังวิกลึงคะเรอิทธิฤทธิ ยันตะกรุดคู่ชีวิตให้ลงบนแผ่นทองคำ เงินนาคหรือตะกั่ว ลงผ้าประเจียดลงผ้าโพกศีรษะ คาถาปลุกเสกยันต์คู่ชีวิต อสิสติระนูเจวะ สัพเพเตอาวุธนิจะ ภัคคภัคคาวิจุนนานิโลมังมาเมนะพุทสันติร้อยแปด อิสวาสุสุสวาอิหนึ่งร้อยแปด จะพะกะสะหนึ่งร้อยแปด ทุสะมะนิหนึ่งร้อยแปด นะโมพุทธายะหนึ่งร้อยแปด เมตัญจะสัพพโลกัสสมังหนึ่งร้อยแปด อสังวิสุโลปุสะภุพะหนึ่งร้อยแปด มะอะอุหนึ่งร้อยแปด อิติปารมิตาติงสา อิติสัพพัญญุมาคตา อิติโพธิมานุปปโตอิติปิโสจเตนะโมหนึ่งร้อยแปด สัมพุทเทอัฏฐวีสัญจะ พุทโธเมอัมหากังปาการัง ทวาทสัญจะสหัสเก ธัมโมเมอัมหากังปาการัง ปัญจสตะสหัสสานิ สังโฆเมอัมหากังปาการัง นะมามิสิระสาอหัง สัพเพพุทธาชนาจิตตัง เตสังธัมมันจะสังคัญจะ สัพเพธัมมาชนาจิตตัง อาทะเรนะนะมามิหัง สัพเพสังฆาชนาจิตตัง นะมะการานุภาเวนะ มะอะอุหันตวา สัพเพอุปัฏฐเว อุอะมะอเนกาอันตรายาปิ นะโมพุทธายะวินาศสันตุ อเสสโตยะธาพุทธโมนะ พระเกจิอาจารย์ที่มีการสร้างตะกรุดคู่ชีวิต ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากได้แก่ หลวงพ่อโพ วัดวังหมาเน่านั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าแก่มาก สันนิษฐานกันว่า น่าจะเกิดในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น จากคำกล่าวขานของคนรุ่นเก่าๆเล่าต่อๆกันมาว่า หลวงพ่อโพ ท่านเป็นพระมอญเดินธุดงค์มาจากเมืองปทุมธานี บุคลิกท่านเป็นพระสันโดษชอบอยู่องค์เดียวชอบวิปัสสนากรรมฐานในสำนักสงฆ์ที่ท่านสร้างเอาไว้เล็กๆมีลูกศิษย์มาเรียนวิชาอาคมกับท่านอยู่ด้วยกันหลายองค์ รวมทั้งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วย เล่ากันว่า หลวงพ่อโพนั้น ท่านได้สร้างตะกรุดไว้มากมายนัก ส่วนมากจะมีขนาดค่อนข้างเขื่อง คือมีความยาวตั้งแต่สี่นิ้วจนถึงขนาดเก้านิ้ว เท่าที่พบเจอตะกรุดของท่าน มักจะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เป็นส่วนมาก อาจเนื่องจากมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ไม่เหมาะสำหรับพกพา จึงมักเก็บบูชากันบนหิ้งมากกว่า ตะกรุดของท่านจะสร้างก็ต่อเมื่อมีผู้ขอให้ท่านสร้าง ผู้ขอต้องหาวัสดุไปให้ท่าน วัสดุในการสร้างตะกรุดนั้นหลักๆได้แก่แผ่นตะกั่วและทองแดง เอกลักษณ์ตะกรุดของหลวงพ่อโพ จะทำจากเนื้อตะกั่วซึ่งมีค่อนข้างขนาดใหญ่แล้วใช้ตะกรุดอีกดอกหนึ่งซึ่งทำจากโลหะเนื้อทองแดงเอามาม้วนใส่ไปตรงแกนกลางอีกชั้นหนึ่ง สำหรับชื่อวัดวังหมาเน่านั้น ประวัติเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ บริเวณเหนือขึ้นจากวัดไป มีสายน้ำหักเลี้ยวโค้งทำให้เกิดวังน้ำวนขึ้น เมื่อเวลามีสัตว์ตายลอยน้ำมา ก็จะไหลวนเวียนอยู่บริเวณตรงนั้นไม่ลอยไปไหนทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนไปทั่ว หลวงพ่อโพท่านมีคาถาสยบกลิ่นเหม็นเน่า ท่านจึงอยู่ได้โดยไม่มีปัญหาและไม่รังเกียจ ยังมีเรื่องเล่าอีกว่า เมื่อหลวงพ่อโพท่านได้มรณภาพสิ้นลงแล้วนั้น บรรดาลูกศิษย์ได้แบ่งเอาตำราคาถาของท่านออกจากวัดจนหมด ส่วนบรรดาญาติญาติของหลวงพ่อโพ ที่ขึ้นมาจากปทุมธานีนั้น ก็ได้ขนเครื่องใช้สอยต่างๆของท่านทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นไม้ที่สร้างกุฏิท่าน หรือจะเป็นเสาไม้กระดานแม้แต่ตอหม้อ ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นไม่มีใครได้อะไรของหลวงพ่อเลยสักชิ้นหนึ่ง ทุกคนมีความเชื่อกันว่าเครื่องใช้ไม้สอยของหลวงพ่อทุกอย่างนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด เล่ากันว่าเคยมีไฟไหม้ทั่วรอบบริเวณใกล้วัด พอลามมาถึงวัดไฟนั้นก็ดับลง หลังจากที่ท่านมรณภาพไปนานแล้วประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง วัดจึงจัดตั้งขึ้นใหม่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพสี โดยนำชื่อของท่านมาประกอบในการตั้งชื่อ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานปรมาจารย์พระเกจิอีกรูปหนึ่งท่านเป็นชาวพิจิตรเกิดเมื่อวันที่สิบหกกันยายนปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ซึ่งตรงกับวันศุกร์เดือนสิบปีฉลู โยมบิดาชื่ออูเป็นชาวบ้านบางคลานโดยกำเนิด ส่วนโยมมารดาชื่อฟัก ท่านเป็นชาวกำแพงเพชร เชื่อกันว่า หลวงพ่อเงินท่านเป็นอริยสงฆ์ที่มีญาณแก่กล้ามากองค์หนึ่ง วัตถุมงคลของท่านที่สร้างขึ้นนั้น ได้รับความนิยมเป็นอันมาก ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลัง และก็กลายเป็นของหาชมยากมากในยุคปัจจุบันนี้ หลวงพ่อเงินท่านได้สร้างตะกรุดโดยลงยันต์อสิสติ หรือยันต์คู่ชีวิตเช่นกัน ซึ่งหลวงพ่อเงินท่านได้ไปเล่าเรียนวิชาอาคมนี้มาจากหลวงพ่อโพ วัดวังหมาเน่ามาทั้งหมด วัดวังหมาเน่ากับวัดบางคลานนั้น อยู่ไม่ไกลกันมากนัก จึงสะดวกมากในการที่จะเดินทางไปมา ตะกรุดของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านสร้างมีขนาดค่อนข้างเขื่องอยู่เหมือนกัน คือยาวประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ลักษณะของตะกรุดหลวงพ่อเงิน ท่านจะสร้างคล้ายๆของหลวงพ่อโพ คือเป็นตะกรุดที่ทำจากแผ่นตะกั่วนำมาม้วนเสร็จก็ใส่แกนกลางด้วยตะกรุดอีกดอกหนึ่ง ตะกรุดของหลวงพ่อเงิน จะต่างจากหลวงพ่อโพซึ่งแยกกันได้ชัดเจนก็คือตะกรุดที่ทำเป็นไส้แกนกลางนั้น หลวงพ่อโพ ท่านจะใช้แต่ตะกรุดที่ทำจากเนื้อทองแดงเท่านั้น สอดใส่เอาไว้เฉยๆ แต่ตะกรุดของหลวงพ่อเงินนั้นแกนกลางที่ใส่ ท่านจะไม่ใช้แผ่นทองแดง จะใช้แผ่นทองเหลืองหรือแผ่นเงินเท่านั้น แล้วรีดตะกรุดที่ใช้เป็นแกนกลางกับตะกรุดปลอกนอกที่เป็นตะกั่วให้แนบเป็นเนื้อเดียวกันทั้งสองดอก หลวงพ่อโพตะกรุดแกนกลางจะเอาใส่ไว้เฉยๆไม่รีดให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลวงปู่ภูวัดท่าล่อจังหวัดพิจิตรอีกองค์หนึ่งที่เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามาก หลวงปู่ภูเดิมท่านเป็นชาวอยุธยาเกิดเมื่อเดือนหกปีเถาะปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ณ บ้านผักไห่ อยุธยา โยมบิดาชื่อแฝงโยมมารดาชื่อขำซึ่งต่อมาครอบครัวท่านได้ย้ายภูมิลำเนาที่ทำกินไปที่หมู่บ้านหาดมูลกระบือตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนั้น ท่านเป็นผู้ชอบศึกษาวิชาอาคม มีความสนใจด้านไสยศาสตร์มาก และถือว่า ท่านเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกองค์หนึ่ง ซึ่งคอยติดตามไปธุดงค์ทั่วทิศ ได้ฝึกจิตและสมาธิจนกล้าแข็ง หลวงพ่อเงินท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้จนมากมาย รวมทั้งอาจารย์อื่นๆอีกหลายองค์ หลวงปู่ภูท่านได้สร้างเครื่องรางของขลังไว้เป็นจำนวนมากเช่นกัน หลวงปู่ภูท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ตั้งใจสร้างวัตถุมงคล ซึ่งจะสังเกตได้ว่า วัตถุมงคลแต่ละชิ้น ท่านจะพยายามลงอักขระยันต์จนทั่ว ตะกรุดยันต์คู่ชีวิตของหลวงปู่ภูนั้น ท่านจะสร้างลักษณะซึ่งต่างจากหลวงปู่โพและหลวงพ่อเงิน โดยตะกรุดของท่านจะมีความยาวประมาณ สี่ถึงหก นิ้ว ค่อนข้างเขื่องอยู่สักหน่อยท่านจะไม่ใช้ตะกรุดอีกดอกใส่เป็นไส้แกนกลางแต่ท่านจะนำเอาแผ่นตะกั่วแผ่นทองแดงหรือแผ่นทองเหลืองนำมาทุบแล้วก็รีดตัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อลงอักขระยันต์เรียบร้อยแล้วจะนำมาซ้อนกันสองแผ่นหรือสามแผ่น แล้วม้วนรวมกันเลย ถ้ามองดูตรงหัวตะกรุด เนื้อโลหะที่ต่างกันก็จะสลับเป็นขั้นๆหลวงพ่อพิษวัดขมัง พระเกจิอาจารย์ซึ่งถือว่ามีวิชาแก่กล้ามากอีกองค์หนึ่ง หลวงพ่อพิษท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสิบห้า เล่ากันว่าท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน และเป็นศิษย์เอกของหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งด้วย และได้ศึกษาวิชาอาคม การทำตะกรุดมาจากหลวงพ่อเงินทั้งสิ้น ตะกรุดของหลวงพ่อพิษนั้นได้รับความนิยมสูงมาก มีประสบการณ์มากมายจากผู้ใช้ จนได้รับฉายาว่า ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมัง หลวงพ่อพิษท่านได้สร้างตะกรุดคู่ชีวิตไว้เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยให้ทำบุญดอกละสิบบาท นำเงินที่ได้มาสร้างพระอุโบสถที่วัดสามขา ตะกรุดของหลวงพ่อพิษวัดขมังนั้น ปัจจุบันเป็นเครื่องรางที่หาชมของแท้ได้ยากมาก จุดสังเกตการดูตะกรุดของหลวงพ่อพิษนั้น ตะกั่วต้องเป็นตะกั่วน้ำนม ใช้อั่วทองเหลืองเป็นแกนกลางและลงยันต์คู่ชีวิตเหนือยันต์อะ หลวงพ่อพิษท่านยังมีศิษย์เอกอีกท่านหนึ่งก็คือ หลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้าง ซึ่งได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาทำตะกรุดคู่ชีวิตจากหลวงพ่อพิษ การสร้างตะกรุดของหลวงพ่อเตียงนั้น ท่านจะสร้างเลียนแบบหลวงพ่อพิษ แต่ก็จะแตกต่างกันที่อั่วของหลวงพ่อเตียง จะทำจากโลหะทองแดงเป็นแกนกลาง ตะกรุดคู่ชีวิตนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์องค์ไหนสร้างก็ตาม มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่น้อยลดหย่อนไปกว่ากัน เชื่อกันว่า แผ่นโลหะที่ได้ลงยันต์คู่ชีวิตมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์โดยไม่ต้องปลุกเสก ก็สามารถนำมาใช้ติดตัวได้แล้ว ตะกรุดแต่ละดอกที่ปรมาจารย์ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโพ หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ภูหรือหลวงพ่อพิษ ที่ได้สร้างขึ้นนั้น บางดอกก็นำมาลงรักถักเชือกบางดอกก็เปลือยไม่มีการถักเชือก แต่จะสังเกตได้ ตะกรุดทุกดอกของทุกอาจารย์จะมีความเรียบร้อยปราณีตมาก ด้านพุทธคุณนั้นเชื่อกันว่าครบสูตรทุกประการแต่เน้นทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเป็นหลัก เพราะยันต์คู่ชีวิตนั้นหมายถึง มีอยู่แล้วชีวิตอยู่คง